สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้คุณยายจะพามาชมนะคะ เจ้าต้นบอนกระดาษด่างนะคะ อันนี้ของคุณยายยังเล็กอยู่นะ แต่มันแยกได้หลายต้นนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะแยกเลยนะคะ แล้วก็จะปล่อยให้เขาโตนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะแยกแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เป็นบอนกระดาษด่างนะ อันนี้คุณยายได้มาต้นเล็กๆเลยนะ เล็กๆเลยตอนนี้มันแตกแขนงออกมาแล้ว เดี๋ยวคุณยายจะแยกไว้ก่อนนะ โอเคค่ะ นี่คุณยายแยกเสร็จแล้วนะ ได้สองกระถางนะ ได้ใหม่สองกระถางนะคะ อันนี้มันยังมีต้นเล็กๆอยู่อีกนะ แต่คุณยายยังไม่แยกนะ ปล่อยเขาก่อนนะคะ ชอบน้ำนะคะ ชอบอยู่กับน้ำนะคะ อากาศก็อยู่แดดได้นะคะ รำไรนะคะ ปลูกง่ายนะคะ เพื่อนๆหาปลูกไว้นะคะ นานๆไปใบเขาจะใหญ่นะคะ ใบจะใหญ่สวยงามค่ะ